การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียว ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้น ทำมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันครึทำดีนี่แต่ขอรับรองว่าการทำให้ดีไม่ครึต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทย และเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเล เพื่อพบกับความหลากหลาย ความหมายจากชีวิต และการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ เดือนธันวาคมเป็นเดือนมหามงคลของประเทศไทย สารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ ขอนำเสนอสารคดีสั้นจำนวน 5 ตอน เรื่องเทิดไว้เหนือเกล้าเหล่าราชนาวี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติ และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงงานเพื่อประเทศชาติ และงานต่างๆที่ดำเนินตามแนวพระราชดำริ ที่ราชนาวีได้มีโอกาสน้อมถวาย วันนี้เป็นตอนแรกขอเชิญชมค่ะ
สยาม ประเทศไทย จากอาณาจักรสุโขทัยจนถึงอาณาจักรอยุธยา กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ จากหลายกลุ่มหลายเผ่าหลากวัฒนธรรมและความเชื่อรวมตัวกันภายใต้ผู้นำนักรบที่หล่อหลอมชนเผ่าต่างๆให้กลายเป็นหนึ่งใต้การปกครองเดียวกัน ทั้งการรบทางบก และการรบทางเรือเพื่อเอกราชของประเทศ แรกเริ่มด้วยการปกครองแบบพ่อปกครองลูก มาเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ที่กำหนดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไว้สูงสุด เพื่อควบคุมหัวเมืองต่างๆและดูแลให้ผู้เข้ามาพึ่งพระบารมีได้รับความร่มเย็นเป็นสุข สยามประเทศรักษาเอกราชและรุ่งเรืองไพบูลย์มานานนับหลายร้อยปี เจริญรุ่งเรืองก็เพราะพระปรีชาสามารถพระราชวิสัยทัศน์ และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของชาวไทย จนเมื่อพุทธศักราช 2475 ได้เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองในระบอบนี้ เช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2481 ประชาชนออกมาชุมนุมแน่นขนาดท่าเตียนและท่าช้างใกล้พระบรมมหาราชวัง ต่างเบียดเสียดด้วยอยากเห็นพระเจ้าอยู่หัวพระองค์น้อยและสมเด็จพระอนุชาที่ได้เสด็จไปทรงศึกษาณต่างประเทศเสียนาน เรือหลวงศรีอยุธยาพร้อมด้วยขบวนเรือเคลื่อนเข้ามาทางสะพานพุทธ ผ่านปากคลองตลาด เสียงชัยโยโห่ร้องดังกึกก้อง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และสมเด็จพระราชชนนีทรงยืนอยู่บนเรือ นับเป็นครั้งแรกที่พสกนิกรได้เห็นพระเจ้าอยู่หัว และเป็นโอกาสแรกที่ราชนาวีไทยได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท พระบรมชนกของทั้งสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเฟรนส์บวกเมือร์วิกประเทศเยอรมนีเมื่อปีพุทธศักราช 2455 และทรงได้รับยศนายเรือตรีทั้งในกองทัพเรือแห่งเยอรมันและแห่งราชนาวีสยาม ทรงเข้ารับราชการที่กองทัพเรืออยู่ระยะหนึ่ง ก่อนที่จะอุทิศพระองค์ส่งงานด้านการแพทย์ วันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2481 เรือหลวงแม่กลองนำเสด็จทั้งสี่พระองค์ไปขึ้นเรือซีแลนเดียที่เกาะสีชัง บนเรือหลวงแม่กลองนี้เองที่ทั้งสองพระองค์ได้ทรงสำราญพระราชอิริยาบถ และทอดพระเนตรอุปกรณ์และอาวุธต่างๆอย่างสนพระทัยยิ่ง หลังสงครามโลกครั้งที่สองรัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ซึ่งขณะนั้นทรงเจริญพระชนมายุครบ 20 พรรษา เสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในฐานะสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอโดยเสด็จกลับมาด้วย เสด็จพระราชดำเนินถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2488 อันตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอพอดี สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอสนพระทัยในรูปร่างและลักษณะของเรือศรีอยุธยา ด้วยพระปรีชาสามารถได้ทรงสร้างโมเดลจำลองเรือศรีอยุธยาด้วยไม้อย่างละเอียดงดงาม พร้อมกับทรงถ่ายรูปไว้ เจ้าพระยารามราคบได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานไปประมูลเพื่อการกุศล หาทุนบำรุงโรงพยาบาลปราบวัณโรค พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฏฐรามาธิบดินทร์ มีลายพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ว่า เล็กได้ทำเรือบินไม้และเรือรบศรีอยุธยาที่มีรายละเอียดมากมาย ในงานราตรีมีการประมูลเรือบินได้ 10,000 บาท เรือ 20,000 บาท และยังมีรูปถ่ายอีก2รูปซึ่งประมูลได้รูปละ 3,000 บาท ซึ่งนับว่าเป็นเงินจำนวนสูงมากในสมัยนั้น ผู้ที่ประมูลเรือศรีอยุธยาไปได้คือนางสาวเลอลักษณ์เศรษฐบุตรซึ่งต่อมาคือท่านผู้หญิงเลอศักดิ์สมบัติสิริ ประชาชนสยามมีโอกาสได้ร่วมชื่นชมพระบารมีของสองพระองค์ได้เพียง5 เดือน ไม่มีผู้ใดทราบว่า สมเด็จพระอนุชาจะต้องเสด็จกลับไปศึกษาต่อในฐานะพระมหากษัตริย์ของสยามประเทศแทนที่พระเชษฐาธิราช ด้วยความโทมนัสพระทัยเป็นที่สุด ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง19 พรรษาเท่านั้น รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนไปช้าๆท่ามกลางผู้คนจำนวนมากที่มาส่งเสด็จ ได้ส่งพระราชนิพนธ์ความในพระทัยของพระองค์ในวันนั้นไว้ในบทความเรื่อง เมื่อข้าพเจ้าจากสยามสู่สวิตเซอร์แลนด์ ที่ตีพิมพ์ในหนังสือวงวรรณคดีเดือนธันวาคม 2489 วันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2489 วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากกันไปแล้ว ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆที่ถนนราชดำเนินราษฎรเข้ามาใกล้ชิดรถที่เรานั่ง กลัวเหลือเกินว่าล้อรถของเราจะไปทับแข้งทับขาใครเข้าบ้าง รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ถึงวัดเบญจมบพิตร รถแล่นได้เร็วขึ้นบ้างตามทางที่ผ่านมา ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องออกมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ วันที่ 24 มีนาคม 2493 ได้เสด็จนิวัตประเทศไทยอีกครั้ง พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่น เพื่อประกอบพิธีอภิเษกสมรส และพิธีบรมราชาภิเษก ขณะประทับบนเรือศรีอยุธยาเพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานคร พลเรือเอกสิน กมลนาวิน ผู้บัญชาการทหารเรือในขณะนั้น ได้ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องยศจอมพลเรือในฐานะจอมทัพไทย จึงทรงเป็นจอมพลเรือก่อนที่จะทรงก้าวกลับสู่แผ่นดินของพระองค์ในวันนั้น จากความสนพระราชฤทัยเกี่ยวกับเรือ และพระอัจฉริยภาพเชิงช่าง เราจึงได้ชื่นชมเรือใบลำแรกที่ทรงต่อด้วยพระหัตถ์และไม่ใช่เฉพาะการต่อเรือใบเท่านั้น แต่ยังทรงฝึกฝนจนสามารถแล่นใบจากวังไกลกังวลหัวหินข้ามอ่าวไทยไปยังอ่าวเตยงามด้วยพระองค์เอง ระยะทาง 60 ไมล์ทะเล ฝ่าแดดคลื่นลมเป็นเวลา 17 ชั่วโมงเต็ม นี่คือพระวิริยะอุตสาหะและพระราชฤทัยที่แน่วแน่จริงจังในการทรงงาน ในช่วงต้นแห่งการครองราชย์นี้เช่นกัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระเจ้าลูกยาเธอ และพระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์ ได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วประเทศ รวมทั้งหมู่เกาะต่างๆในอ่าวไทย ซึ่งกองทัพเรือได้จัดเรือหลวงจันทระและเรือหลวงสุข อันเป็นเรือสำรวจของกรมอุทกศาสตร์ถวายเป็นเรือพระที่นั่ง ซึ่งแต่ละครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน จะประทับบนเรือนี้เป็นสัปดาห์เพื่อทรงศึกษาภูมิประเทศ และทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของประชาชนของพระองค์ตามหมู่เกาะต่างๆในอ่าวไทย และทางภาคใต้ของประเทศ เพื่อให้ทรงเข้าพระทัยถึงสภาพภูมิประเทศและสภาพความเป็นอยู่ของราษฎร และนำข้อมูลเหล่านั้นมาบริหารจัดการ โดยเฉพาะเรื่องของอุทกศาสตร์เพื่อการชลประทานและเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎร ทั้งในกรณีน้ำแล้งและน้ำหลาก ในการเสด็จพระราชดำเนินณพื้นที่ห่างไกล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเคยมีกระแสพระราชดำรัสเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าอายุ 18 ปี ได้ตามเสด็จ ตอนนั้นเป็นช่วงหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จเยี่ยมราษฎรทุกจังหวัดและอำเภอใหญ่ๆ ก็เสด็จประมาณ 9 โมงเช้า เสด็จออกส่งเยี่ยมราษฎรมาเรื่อยๆ ทีนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าแหมนานเหลือเกิน ตอนนั้นยังไม่กางร่ม ตอนนั้นยังไม่ค่อยกลัวแดด ไม่ใส่หมวก ก็รู้สึกแดดเปรี้ยง หนังเท้านี้รู้สึกไม่เฉียว ก็เดินเข้าไปกระซิบท่านว่า พอหรือยัง ก็โดนกลิ้ว นี่เห็นไหม ราษฎรเขาเดินมาเป็นวันๆ เพื่อมาดูเราแม้แต่นิดเดียว แต่นี่เรายืนอยู่ไม่เท่าไหร่ล่ะ ตอนนี้ทนไม่ไหวเสียแล้ว สำนักราชเลขาธิการได้เก็บบันทึกเกี่ยวกับจำนวนครั้งและระยะทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนทั้งในและต่างประเทศ จำแนกตามพระราชพาหนะ ข้อมูลเฉพาะห่วงพุทธศักราช 2512 ถึงพุทธศักราช 2534 รวมทั้งสิ้น 12,490 ครั้ง คิดเป็นระยะทางทั้งสิ้น 818,004.1 กิโลเมตร ไว้ดังนี้ 1. ทางเฮลิคอปเตอร์ 1,898 ครั้ง รวมเป็น 131,133.2 กิโลเมตร 2. ทางเครื่องบิน 1,004 ครั้ง รวมเป็น 350,488 กิโลเมตร 3. ทางรถยนต์ 9,440 ครั้ง รวมเป็น 326,511.5 กิโลเมตร 4. ทางรถไฟ 16 ครั้ง รวมเป็น 7,986.2 กิโลเมตร 5. ทางเรือ 108 ครั้ง รวมเป็น 1,553.2 กิโลเมตร 6. ทางเรือหลวงจันทระของกองทัพเรือ 24 ครั้ง รวมเป็น 1,332 กิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2510 ยังเกิดเหตุการณ์ไม่สงบตามชายแดนไทยและในบริเวณ 3 จังหวัดภาคใต้หลายครั้ง ด้วยการแทรกซึมของผู้ที่ความคิดเห็นต่างลัทธิ ในบางครั้งกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านจนเกิดการปะทะขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพระประมุขของประเทศ แม้มิได้มีกฎเกณฑ์ใดกำหนดให้ต้องเสด็จพระราชดำเนิน แต่บ่อยครั้งที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่และทหารหาญที่ทำหน้าที่ในพื้นที่ประทะ โดยไม่ได้ทรงหวาดหวั่นต่อภยันตราย
เรากำลังทำงานอยู่ที่ ปฏิบัติราชการอยู่ปกติเนี่ยก็มีวิทยุ จาก บ้านทอนตอนนั้นท่านประทับอยู่ที่ตำหนักทักษิณ ไปที่กองทัพ ว่าในหลวงจะเสด็จพระมาเยี่ยมโดยที่ล่วงหน้าอยู่ประมาณสัก 2-3 วันนะ 2-3 วันนะ เกิดความภูมิใจว่าในหลวงจะมาโปรด พวกเรากันแล้ว ก็บอกให้ลูกน้องให้ทหารได้รับทราบ แล้วก็วางแผนว่าจะให้ท่าน รับฟังบรรยายสรุปแล้วก็ตรวจเยี่ยมที่ไหนบ้าง พอถึงวันที่ท่านเสด็จรู้สึกจะวันที่7 กรกฎาคมอะไรไง ท่านก็เสด็จมาโดย เครื่องบินของ ตำรวจตระเวนชายแดน ตอนนั้น สนามบินของกองทัพภาคที่ 4มันสั้นเล็ก ไอ้เครื่องบินตำรวจตระเวนชายแดนก็เป็นเครื่องบินไอ้ ที่เขาบรรทุกม้าไอ้เป็นกล่องๆ มาที่สนามบิน จาก นราธิวาส มาที่ มานครศรีธรรมราช แล้วก็ประทับฮอ จาก นครศรีธรรมราชไปที่บ้านในทุ่งซึ่งเป็นบกชก201ของครูเลย ครูก็ถวายรายงาน และนำเสด็จท่านมาฟังบรีฟ ว่าเรา แผนเป็นยังไงขึ้นทางไหนเข้ากี่กองร้อยตียังไงอะไรไปที่ไหนบ้าง พระองค์ท่านก็ ฟังแล้วพระองค์ท่านก็ ชี้ไปที่จุดจุดหนึ่ง ว่าตรงนี้ เข้าหรือเปล่า ครูก็บอก ไม่ได้เข้าพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็รับสั่งว่าอาจจะเป็นทีเล่นทีจริงบอกเนี่ยตรงนี้ สำคัญ
ปีพุทธศักราช 2513 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองพัทลุง อันเป็นแหล่งที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปฏิบัติการรุนแรงที่สุดในภาคใต้เวลานั้น ด้วยความห่วงใยกระทรวงมหาดไทยได้กราบบังคมทูลขอให้ทรงรอให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เสียก่อน แต่พระราชดำรัสตอบที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้รับก็คือ ราษฎรเขาเสี่ยงภัยยิ่งกว่าเราหลายเท่าเพราะเขาต้องกินอยู่ที่นั่นเขายังอยู่ได้ แล้วเราจะขลาดแม้แต่จะไปเยี่ยมเยียนทุกสุขของเขาเชียวหรือ คนเราจะอยู่สุขสบายแต่คนเดียวไม่ได้ ถ้าคนที่อยู่ล้อมรอบมีความทุกข์ยาก ควรต้องแบ่งเบาความทุกข์ยากของเขาบ้างตามกำลังและความสามารถเท่าที่จะทำได้ และด้วยพระราชปณิธานที่แน่วแน่ดังกล่าว หลังจากพันจ่าตรีปลัดพงสุวรรณถูกยิงเสียชีวิตในเรือในลำน้ำโขงเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2518 และยังไม่สามารถนำศพกลับเข้ามาได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงหรือนปข.ทันทีในวันต่อมา เพื่อทรงสอบถามถึงสถานการณ์และความเป็นอยู่ของกำลังพล หรือแม้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังเกิดความไม่สงบ ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยต่างๆของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินถึงพื้นที่ปฏิบัติการ นับเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารเรือทุกนายอย่างหาที่สุดมิได้
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติ เมื่อปีพุทธศักราช 2493 ตราบจนปัจจุบัน พระองค์ได้ทรงงานอย่างหนักและต่อเนื่องเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรของพระองค์ ในสัปดาห์หน้า สารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ จะนำเสนอเรื่องราวของพระอัจฉริยภาพ และพระวิริยะอุตสาหะ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและทรัพยากรคน โปรดติดตามชมตอนต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ